ันนี้วันที่28มกราคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่26ที่ข้าพเจ้านายวีรวิทย์เมธีพิสิทธ์ขอถวายเสียงสวดสัธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอจาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอ่อในคละพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน บทที่1นบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชะสุนันตุสักขโมคทางสักเคกาเมจรูเปคิริสิขารัตะเตจันตาลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจคาเมตรู้วันักหะเนเเคหะวัตถุมิเขเตภูมิมาจจเยนตุเทวาชาลธละวิสเมยักขะคันทัพพนาคาติดทันตาสันติเกยามุนิวรรวจานางัง สาธโโเมสุนันตุธรรมสวรรกาโลอยัมพัทันตาธรรมสวรรกาโลอยัมพัทันตาธรรมสวรรกาโลอยัมพัทันตาบทที่สองบทบูชาพระตนะไตรยอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปูชยามิอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามิบทที่สามบทกราพระตนะไตรอรหังสมาสมุทโภคกวาพุทธังพควันตังอภิวาเทมิ สวากาโตภะคะวัาตาธมโมธมังนัมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวัโตาสาวกะสังโฆสังฆังนะม,มามิบทที่4บทสวดนมันการสิลที่ขาถานะโมตสาภควัโตาระหโตสัมมาสัมพุทธสานะโมตสะภควโตาระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัาตาตสมมสะภะคะวัโต อรหัตโตสัมมาสัมพุทธะบทที่หบทสวดไตรสรณคมนปาทะพุทธังสรนังคฉามิธรรมังสรนังคฉามิสังขังสรนังคฉามิทุติยัมปิพุทธังสรนังคฉามิทุติยัมปิธรรมังสรนังคฉามิทุติยัมปิสังขังสรนังคฉามิตาติยัมปิพุทธังสรนังคฉามิตาติยัมปิธรรมังสรนังคฉามิตาติยัมปิสังขังสรนังคฉามิ บทที่6บทสวดสัจจการิยาคาถานัตถ <im> ิเมสรณังอัญญพุทโธเมสรณังวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญธรมโมเมสรณังวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญสังโฆเมสรณังวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่7พุทธานุสติอิติปิโสพควาอารหังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณนะสัมปนโนสุขตโตโลกวิทูอนุตโตโรปุริสะธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโภพวาติบทที่8ธรัมรมานุสติสวาคาโตพควตาธโมสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะเยิโกปัจ,จัตตังเวทิตโพวินยูหิติ บทที่9สังขานุสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอ,อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆย,ยายยปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอ,อาหุเนโยปาหุเนโย ο, ทกักขิเนโย ο, อัญชลีกรณานาิโย ο, อนุตรังปุญญะเขตังโลกัสสาติ บทที่10รัตนาโสตยานิทัปูตานิสมาคตานิภุม,มานิวายานิวะอันตริเขสัพสเทวุสัพเทวภูตาสุมนาพระวันตุอโทปิสักกะจนะนุสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธะาสาัเพเทเ,เมตังกรโรธมนุสิยาปชายะที่วาจารโตจะหารันติเยพลิงตัสมาหิเนรคัตะอปมตตายังกินจิวิตังอิทะวาหุลังวา สัคเคสุวายัางรัตนังปณีตังนะโนสัตมังอัถิตถาคเตนะอิธรรมติพุทเถรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุขยังวิราคังอะมะตังปณีตังยะทัชคาสักยะมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเณนะสม,มัติกินจิอิธรรมปิธรรมเณรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจน,นะสุวติโหตุยัมพุทธเศถโถปริวันานายีสุจิงสามาธิมานันตลิกันยะมาหุ สมาธินาเตนสะสโมนะวิชติอิทัมปิีทัมเมรัตนางปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัตสเยปุคลาอัตสตังปัสสาจะตาลิเอตานิยุคานิหนติเยทักขิเนยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหัพลานิอิทัมปีสังเครัตนางปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุ เยสุปยุตตามนาสาทันเหนะนิกามิโนโคตะมันสานะสะนำหิเตปฏิปตาอะมะตังวิไคหละลัทธามุทานิพุตติงพุชามานาอีธรรมปีสังเคระตะนางปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุยะถิมทคีโปรปทาวิงสิตโตสิยาจตุพิวาเตพิอัมปะกัมปิโยตะทูปะมังสัพุริสัง วทามิโยอริยสัจจานิเอเวจจาปสติอิธรมปิสังเคระตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตหนติูุสปะมัตตาณเตภวังอธรรมมาทิยันติอิธรมปิสังเคระตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุ สหวัะทัศนสัมปทายะตยสุธรรมาชหิตาพวันติสักกยทิฏฐิวิจิกิจฉิตันจะศีละพพตตังวาปิยะทัติกินจิจตูหะปาเยหิจะวิปมุตโตชะจาพิฐานานิอาภพ,พโภกาตุงอิธรรมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุกินจาปิโสกรรม,มังกรโรติปาปกัง อาเยนะวาจายุธาเจตสาวาอาภพโพโสตตสะปฏิชะทายะอาภพตาติทะปัสสะอุตตาอิธรรมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุวนัปปวนปะคุมเพยะถาผูสิตะเคคิมหานะมาเสปธรรมสมิงคิมเหตถทูปะมังธรรมะวรังอเทสยินิพานะคามิง ปรามังหิตายะอิธรรมติพุเทเถระตะนังปณีตังเอเตนะสะเจนะสุวติโหตุวโรวลัลยูวรลโทวัลาฮโลอ,อนุตตโรธรรมวรังอเทสยิอิธรรมติพุเทเถระตะนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสวัติโหตุขีนางปุรานังนักวังนักถิสัมภวังว,วิรตตจิตายะติเกพระวส밍เตขีณพีชาอะวิรุนหิฉันทานิพันติทีลายถาธรรมปะทีโป อิทมปิสังเครัตังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุยานิทภูตานิสมาฆตานิภูมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตังพุทธังนมัสสามะสุวติโหตุยานิทภูตานิสมาฆตานิภูมานิวายานิวะอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตังธรรมังนมัสสามะสุวติโหตุยานิทัภูตานิสมาฆตานิภูมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตัง สังขังนมัสสามะสุวติโหตุบทที่11อาตาณตาิยาริษบทยอ่อสัพพะโรคะวินิมุตโตสัพพะสันตาปวัชิตโตสัพพะเวระมะติกันโตนิพุตโตจัตตุวังภวะสัพพีติโยวิวัชชนุสัพพะโรคะวินัสตุมาเตภพะวะว,วันตรยโยสุขีธีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโรธรรมาวัฏนติอายุวันโนสุขังพระลัง บทที่12อธิตะปริยายสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยังภะควาขยายังวิหารติขยาสีเสสตทิงพิขุสหัสเสณตตตะโขภะควาพิขุอามันเตสิสัพพังพิขเวอธิตังกินจะพิขเวสัพพังอธิตังจักขุงพิขเวอธิตังรูปาอธิตาจักขุวิญญาณังอธิตังจักขุสัมผัสโสอธิโตยมปิทางจักขุสัมผัสปัจจยาอุปจติเวทยิตังสุขังวา ทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะขินาโทสักนาโมหกขีนาอธิตังชาติยาชรามระเนนโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิทมนาเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวทามิโสตังอธิตังสัทธาอธิตาโสตวิญญาณังอธิตังโสตสัมสโสอธิโตยมปิทางโสตสัมผัสัพจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวา ตัมปิอธิตังเกณะอธิตังอธิตังราคกินาโทสักนาโมหกนาอธิตังชาติยาชรามระเนนสโศเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนะเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวทามิคานังอธิตังคันธาอธิตาคานะบิญญานังอธิตังคานะสัมผัสโสอธิโตยมปิทางคานะสัมผัสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอธิตังเกณะอธิตังอธิตังราคขินาโทสักกินาโมหกินา อาทิตตังชาติยาชรามรเนนโสเกหิปริเทเวหิจุเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัามิชีวะหาอาทิตตาราซาอาทิตตาชีวะหาวิญญาณังอาทิตตังชีวะหาสัมผัสโซอาทิตโตยมปิทางชีวะหาสัมผัสปัจยาอุปชติเวทะยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตามปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคขีนาโทสักขีนาโมหขีนา อาิตังชาติยาชรามระเนนโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิตมนาเสหิอุปายาเสหิอธทิตตันติวัฏามิกายโยอธทิตโตปุถพะะอธทิตตากายะวิญญาณังอธทิตตังกายะสัมผัสโสอธทิโตยามปิทางคะกายะสัมผัสปัจจยาุปชติเวทะยีตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิอธทิตังเกนะอธทิตังอธทิตังราคขีนาโทสักขีนาโมหขีนาอธทิตตังชาติยา ชะรามระเนนโสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวัฏามิมโนอธทิตโตธรรมาอธทิตามโนวิญญาณังอธทิตังมโนสัมผัสโสอธทิตโตยามปิทางมโนสัมผัสสปัจยาอุปชติเวทยีตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมติอธทิตังเกนะอธทิตังอธทิตังราคะคขีนาโทสะขีนาโมหัขีนาอธทิตตังชาติยา ชะาารามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเคหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวัามิเอวังปัสสังพิกเวสุตตวาอาริยสาวโกจักขุสมิงปินิณิพินติรูปเปสุปินิณพินติจักขุวิญญาเนปินิณพินติจักขุสัมผัสเสปินิณพินติยามปิทางกับจักขุสัมผัสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุข,ขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุข,ขังวาตัสมิงปินิณพินติ โสตสัมิงปินิพินทติสัตเทสุปินิพินทติโสตวิญญาณนปินิพินทติโสตสัมผัสเสปินิพินทติยามปิทางโสตสัมผัสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุขมะสุขังวาตัสมิงปินิพินทติคานัสมิงปินิพินทติทันเทสุปินิพินทติคานวิญญาณนปินิพินทติคานสัมผัสเสปินิพินทติยามปิทางคานสัมผัสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวา ทุกขังวาทุกขมักสุขังวาตัสมิงปิดนิพพินทติชีวหายาปิดนิพพินทติระเสสุตินิพพินทติชีวหาวิญญาณนปิดนิพินทติชีวหาสัมผัสเสปิดนิพินทติยามปิดทางชีวหาสัมผัสปัจจยาอวปชติเวทยยตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมักสุขังวาตัสมิงปิดนิพพินทติกายะสมิงปิดนิพพินทติโพทัพเพสุปิดนิพพินทติกายะวิญญาณนปิดนิพพินทติกายะสัมผัสเสปิดนิพพินทติยามปิดทางกายะสัมผัสปัจจา อุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพินทติมนสม m i n g ปินิพินทติทมเมสุปปินิพินทติมโนวิญญาณนปินิพินทติมโนสัมผัสเสปินิพินทติยำปิทางมโนสัมผัสสัพจญาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขะมะสุขังวาตัสมิงปินิพินทตินิพินทางวิรัชติวิราคาวิมุจจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติ ขีนาชาติวุสิตังพรหม,มจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทัต,ตาญาติปชานาติติอิธัมโบจะพะควาอัตมนาเตภิกขุพะกวโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจปะปะนะปะนะเวยยากระนัสมิงพัญญามาเนมตัสภิกขุสหัสสะอนุปาทายะอาสะเวหิจิตานิวิมุตจริสูติ บทที่13าอนัตตัลคณะสุตังเอวัเมสุตังเอกังสมยังภะควาภารณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิฆาทาเยตตะโขภะควาปัจจวัคคียพิกุอามันเตสิรูปังพิกเวอนัตตารูปัญจหิทางพิกขเวอัตตาอภวิสัตนยิทางรูปังอาภาทายะสังวเตยะลับเพทะจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติยัสมาจะโขพิกเว รูปังอนัตตาตสมารูปังอาพาทายะสังวัตติน่าจะรัพติอุรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทางพิกเวอัตตาอภวิสัตนยิทางเวทนาอาพาทายะสังวัตยะรับเพถะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติยัสมาจะโคพิกเว เวทนาอนัตตาตสมาเวทนาอาพาทายสังวัตตินัจลพติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโอโหสีติสัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทางพิขเวอัตาอภวิสะแยิทังสัญญาอาพาทายสังวเตยะลับเพะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโอโหสีติยสมาจะโคพิขเวสัญญาอนัตตาตสมาสัญญาอาพาทายสังวัตตินัจลพติ สัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทางพิขเวอัตตาอภวิสังสุนจิทางสังขาราอาภาทายะสังวัตเตยุงนัตรับเพทะจะสังขารสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามอเหสุนติยสมาจะโขพิขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาภาทายะสังวัตตันตินัจลพติ สง Su, ัสงขาร well สุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณันจะหิทังพิกเวอัตตาอภควิสัสนิทังวิญญาณังอาภาทายะสังวัตตยะรัพเพถาจะวิญญาณในเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโอโหสีติยสมาจะโคพิกเววิญญาณังอนัตตาตสมาวิญญาณังอาภาทายะสังวัตตินาจะรัพติ วิญญาณนเอวังเมวิญญาณนางโหตุเอวังเมวิญญาณนางมาโอโหสีติตังกิงมันจะถาพิขเวรูปังนิจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเตยมปนานิจังทุขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมปนานิจังทุขังวิปรินาธรรมมังกาลลังนุตังสามนุปสิตงเอตังมะมะเอโสหะมัสนิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญะถาพิขเวเวทนานิจาวาอนิจาวาติอนิจาพันเตยปปนานิจังทุขังวาตังสุขังวาติทุขังพันเตยปปนานิจังทุขังวิปริณามัธมังกัลลังนุตังสามนุปสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตตังพันเตตังกิงมัญญะถาพิขเวสัญญานิจาวาอนิจาวาติอนิจาพันเตยปปนานิจังทุขังวาตังสุขังวาติทุขังพันเต ยปนานิจังถูกขั Trump, well. 네งวิปริณามธรรมังกันลังนุตังสามนุปสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงบระดาภิกขเวสังขารานิจาวาอนิจาวาติอนิจพันเตยมปนานิจังถูกขังวาตังสุขังวาติถูกขังพันเตยมปนานิจังถูกขังวิปริณามธรรมังกันลังนุตังสามนุปสสิตุงเอตังมะมะ เอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญจะพิฆเววิญญาณังนิจจังวาอน,นิจจังวาติอน,นิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังทุกขงังสุข,ขังวาติทุกขงังพันเตยัมปนาน,นิจจังทุกขงังวิปรินามะธรรมังกาลังนุตังสัมนุปัสิตุงเอ oh oh ตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตัสสมัย ติหะพิกขเวยังกินจิรูปังอตีตานาคตะปจุบันนาอชตังวาพหิตาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหีนางวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูเปเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพังกยากาจิเทเวทนาอตีตานาคตะปจจุปันนาอชตาวาพหิตาวาโอราลิกาวาสุขุมาวา อีนาวาปนิตาวาญาตุเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหามัสมิณนะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสม,มัปปัญญายะทัตถังยากาจิสัญญาอัตตานะคนจัปปุจปนาอชต,ตาวาภิหิตาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาฮีนาวาปนิตาวาญาตุเรสันติเกวาสัพเพสัญญาเนตังมะมะเนโสหามัสมิ นะเมโซอัตาติเอวเมตังยะถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพังเยเกจิสังขาราอาตตานาคตปจุปันาอชตาวาภิหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวาเยตุเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโซหะมัสมินะเมโสอัตาติเอวเมตังยะถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพัง ยังกินจิตวิญญาณนางอตีตานะคตปัจจุบันนางอจตังวาพหิตาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนางวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณนางเนตังมะมะเนโสหะมัสมิณะเมโสอัตติเอวะเมตังยถาภุตังสัมมัปปัญญายะทัตพังเอวังปัสสังพิฆเวสุตวาอริยาสาวโกรูปัสมิงปินิพินติเวทนายะปินิพินติสังยา สัญญาญาปินิพินทติสังขารเรสุปินิพินทติวิญญาณสมมิงปินิพินทตินิพินทางวิรัชติวิลาคาวิมุจจะมีติวิมุตตสมมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติอุสิตังพรหมจริยังกตังกรนียังนาปรังอิทธตายติปชานาติติอิทัมโวจะภะควาอัตมนาปจจวัคคิเยปจักวัคคิยาภิกขุภะควโตภาสิตังอภินันทุง อมัสมินจากปะณะเวยาการณสมิงพัญญะมาเนปจับจวัคิยานาังพิคูนางอนุปาทายะอาสะเวหิจิตานิวิมุตจิงสูติ